ถัดจากนะครับโชคดีในเรื่องของงานแล้ว ต่อไปจะเป็นความโชคดีในเรื่องของการเงิน หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวโชคดีในเรื่องของการงานแล้วการเงินต้องเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ บางคนอาจจะงานมีชื่อเสียงแต่ได้เป็นกล่องไม่ได้เงินเท่าที่ควร บางคนอาจจะงานสำเร็จแต่เงินเขาบอกต้องรอไปก่อนบริษัทต้องวางบิล2 เดือน2 เดือนเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหตายห่าเลยก็เงินก็ยังไม่ได้ไงเล่า เอามีนะไม่ใช่เล่นๆบางทีเนี่ยเครดิตยาวเลยเนี่ยงานเสร็จแล้วเนี่ยแต่นั่งรอเป็นควายเผือกอยู่เลยเงินยังไม่ได้ก็มี ถูกไหมล่ะ ฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมจะพยากรณ์ต่อไปเนี่ยคือ ลัคนาราศีที่จะโชคดีเรื่องเงินเอาเป็นว่าเงินเพียบ นับเงินจนนิ้วล็อก เนี่ยนับจนนิ้วล็อกได้ยินไหมก็ ลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน ในเดือนพฤศจิกายน แน่นอนที่สุดนะฮะลัคนาราศีที่หนึ่ง ลัคนาราศี ตุลนะตุลเนี่ยการเงินจะดีไปดูเหอะนะฮะแต่ช่วงที่ผ่านมาตุลนี่ก็รายจ่ายเยอะนะฮะบางคนก็แทบจะเอาตีนไก่หน้าผากเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเดือนพฤศจิกาตุลเนี่ยจะหาเงินได้เยอะ ตุลเนี่ยจะหาเงินได้เยอะไปดูได้เลย ราหูย้ายออกไปแล้วเหลือพฤหัสเล็งลัคนาอยู่ดวงเดียว แล้วก็ นะครับดาวอื่นๆก็อุ้มสมกันในทางที่ดี ที่ตุลมีโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกว่าข่าวดีต่างๆในเรื่องของการเงิน ใครที่ดีลกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่สำเร็จ รอบอกให้รออย่างเดียวเลย นะฮะก็จะสำเร็จ นะครับเป็นที่น่าพึงพอใจ นะไปดูเหอะรับทรัพย์แน่ๆการเงินดีสบายใจได้เลยเงินเข้าหลายทางด้วยนะครับเงินเข้าหลายทางซะด้วยนะฮะชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ลัคนาราศีที่สองที่การเงินจะดี นั่นก็คือชาว ลัคนาราศีกันย์นะครับลัคนาราศีกันย์เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่การเงินจะดี นะครับ ดาวพฤหัสราชาโชคเล็งไปยังเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับยังมีดาวอื่นๆที่ส่งผลดีโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกันที่ทำธุรกิจทางไกลต่างประเทศ การเงินจะดีมาก นะฮะหรือธุรกิจที่ต้องเดินทางงานที่เกี่ยวกับทางไกลหรือธุรกิจที่ต้องขนส่ง งานจะดีมากไปดูได้เลยชาวลัคนาราศีกันย์นะการเงินจะดีรับทรัพย์รัวๆนะครับ และลัคนาราศีที่3ได้แก่ชาวลัคนาราศี พฤษภ พฤษภแม่งดีทั้งงานทั้งเงินเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะฮะพฤษภนะฮะจะหาเงินได้หลายทาง นะครับ เตรียมถุงไว้ใส่เงินเลยเงินเพียบไปดูเถิด นะเงินทองไหลมาเทมา ไปดูได้เลยพฤษภเนี่ยการเงินจะดีมากดวงกำลังจะกลับมาเฮงแล้ว ก่อนหน้านี้พฤษภก็เป็นอะไรที่ลูกผีลูกคนนะฮะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรไม่รู้อะ สลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างเงี้ยทีนี้มาเดี๋ยวการเงินจะดีแล้วพฤษภนะฮะ นะครับการเงินจะดีแล้วขอให้สบายใจได้จะมีโอกาสรับทรัพย์รับเงินรับโชคหลายหลายทาง แต่พฤษภเองนะครับดาวเกตไปทับลักษณ์นี่ดวงต้องเดินทางนะ เกตทับลักษณ์มฤตยูทับลักษณ์เนี่ย เดินทางแน่นอนไปดูได้เลยชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะ ลัคนาราศีต่อไปที่การเงินจะดีในเดือนพฤศจิกายน ได้แก่ชาวลัคนา ราศี ธนูอ้าวธนูดีอีกแล้ว การเงินจะดีพฤศจิกายนไปดูเถิด นะครับจะมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคหลายหลายทาง เงินทองเข้ามารัวๆนะครับนะแต่เหนื่อยชิบหายเลยนะครับธนูไปดูเถอะ นะฮะ นะครับแต่นั่นแหละพฤหัส โดดเด่นมากเหลือเกินเป็นราชาโชคดวงเดียวเพียวๆและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูด้วยแล้วมันจะไม่ดีได้ยังไงล่ะ ถูกไหมการเงินมันต้องดีอยู่แล้วล่ะลัคนาราศีธนูเนี่ย นะ ลัคนาราศีต่อไป ได้แก่ชาว ลัคนาราศีกรกฎนะครับกรกฎก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศี ที่ในเดือนพฤศจิกายนการเงินจะดีมาก นะครับ จะมีจ่ายโน่นจ่ายนี่บ้างก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เงินยังเหลือไปดูได้เลยเงินยังเหลือสตางค์ยังแยะอยู่ นะฮะไม่ต้องไปแคร์หรอกนะฮะมีความสำเร็จอยู่แล้วการเงินการทองเนี่ยเข้ามาตลอด นะฮะขอให้สบายใจได้นะครับรับตรงนู้นรับตรงนี้เดี๋ยวได้ตรงนั้นได้ตรงนี้ นะครับนั่นแหละนั่นแหละนะครับ อีกหนึ่งลัคนาราศีที่การเงินจะดี ได้แก่ชาว ลัคนาราศี กุมนะกุมการเงินจะดีนะกุมนะครับการเงินจะดีไปดูได้เลย ไปดูได้เลยนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนลาภไปเป็นราชาโชคแล้วก็ราหูฉากออกแล้ว ราหูฉากออกไปแล้ว นะฉะนั้นเนี่ยจะมีรายรับเข้ามาหลายทางนะชาวลัคนาราศีกุมนะแต่กุมต้องบอกก่อนนะว่าราหูก็มาล้วงทรัพย์ด้วยบริหารเงินดีๆก็แล้วกัน